สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ เลิศ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น่ารัก
โห
อ่ะฉันให้เวลาพวกเธอ ให้เวลากรี๊ด5 วินาทีพร้อม1 2 3 5 4 3 2 1หมดเวลา
มาร่วมลงทะเบียนกันในวันนี้
ใช่
ฮะ
ให้ณเดชน์ญาญ่าทักทายแฟนคลับก่อนสักนิดหนึ่งแล้วกัน
ครับ
ค่ะก็ขอสวัสดีค่ะนะคะสำหรับทุกๆท่านค่ะ
ค่ะ
น่ารักมากๆเลย อบอุ่นมากเลยค่ะวันนี้แทบจะมองพี่ๆที่อยู่ข้างหลังไม่ได้เลย
โอเค
อ๋อ
แล้วก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนที่จะถ่ายรูปให้ผู้โชคดีถ่ายรูปคู่กับน้องทั้งสองคนถามนิดนึงดีกว่าว่า
ครับ
เลเขามีแคมเปญล่าสุดที่เปิดตัวด้วยรสชาติของสองเชฟเป็นยังไงบ้างคะณเดชน์
ครับ โอ้โหต้องบอกว่าแคมเปญนี้เป็นแคมเปญใหญ่มากๆนะครับผมเขาเรียกว่า
ค่ะ
มากเลยค่ะ เพราะว่าตอนที่เปิดซองนะคะ เราได้กลิ่นของเนื้อที่นุ่มมากๆนะคะ
เป็นไงบ้าง
โอ้โห
ที่หมักกับซอสด้วยนะคะ ซอสสเต๊ะนี่แหละค่ะแล้วก็
ครับ
อ๋อ
อยู่บนถ่านนะคะโอ้โหหอมมากอร่อยมากจริงๆ
พูดแล้วหิวเลยอ่ะ
ซึ่งเชฟทั้งสองคนเนี่ยนะครับผม
พูด
ค่ะ
เป็นเชฟระดับตำนานของประเทศไทยเราเช่น
ใช
ถูกต้อง
เดียวกัน่นะครับ รับรองได้ว่ารสชาติเนี่ยดีแน่ๆเลยนะครับอร่อยถูกปากกินซองเดียวไม่พอแน่นอน
ใช่ค่ะ ไม่พอค่ะ
ใช่แล้ว
ครับผม
แต่ว่านอกจากนี้เขายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมเห็นบอกว่าทุกท่านที่มาร่วมสนุกกับ Open Kitchen ของเราก็จะมีรสชาติของตัวเองมีรูปซองเป็นของตัวเองอันนี้เป็นยังไงบ้างแคมเปญนี้
อันนี้เท่มากเลยค่ะ เพราะว่าจะมีซองเดียวในโลกนี้เลยนะคะเพราะว่ามันจะเป็นรสชาติที่เราคิดเอง
ค่ะ จ้า
เราก็จะมีหน้าของเราอยู่บนซองด้วยค่ะ
อ๋อ เลิศ
พูดจริงครับ
คุณมีแล้ว
จริงๆมีแล้ว
เราได้ทดลองมาแล้วครับผมเราทดลองมาแล้วคุณผู้ชมนะครับผมใครอยากทราบรายละเอียดว่า
ใช่ไหม อาม่าเลยนะคะ อาม่าบอกว่าเลยนะจ๊ะย้ำอีกครั้งหนึ่งกติกาในการถ่ายรูปกับน้องนะคะพอถึงคิวของเราแล้ว เซลถ่ายให้คุณเปิดโหมดกล้องเอาไว้เลยนะคะ แล้วให้สิทธิ์อาม่าอาจจะนานนิดนึงท่านแรกเพราะว่าอาม่ามารอนานมากขอบคุณอาม่านะคะ ฝั่งนี้ขออนุญาตเชิญเลยนะคะ ท่านต่อไปโอ้ตายแล้วคุณมา3กล้องคุณเลือก1กล้องเอากล้องไหนดีคะ เชิญค่ะ ถ้าเป็นกล้องใหญ่ณเดชน์บอกว่าน่าจะเซลฟี่ไม่ไหวมันจะหนักกว่าดัมเบลนะคะแล้วก็วันนี้ฝากติดตามด้วยสำหรับกิจกรรมดีๆจากเลเด็กๆระวังนะคะลูกเด็กๆถอยหลังนิดนึงลูกระวังนะคะ